ไปโรงพยาบาลระวังจะได้โรคกลับมา โรงพยาบาลไม่ใช่ที่ที่น่าจะไปเที่ยว หรือ น่าควรจะไป ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะไปนะครับ เพราะอะไร โรคสองโรค ที่มีโอกาสที่จะได้กลับมา โรคแรก ก็คือโรค จากเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยา ในโรงพยาบาลยังไงก็มีเชื้อโรคอยู่แล้ว แต่เชื้อโรคปกติทั่วไปกับในโรงพยาบาลไม่เหมือนกัน เชื้อโรคในโรงพยาบาล ส่วนไหนที่อ่อนแอก็จะถูกฆ่าตายไป น้ำยาฆ่าโน่นฆ่านี้ แต่มันจะมีไอ้พวกที่รอดอะครับ เชื้อแบคทีเรียที่รอดมาส่วนมากเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยาไปแล้ว อันนี้อันตรายมาก เพราะมันจะทำให้เราเป็นโรคได้ง่าย และโรคเรานั้นหายารักษายาก มือเวลาเราไปโรงพยาบาลกดลิฟต์บ้าง จับที่ทางเดินบ้าง อะไรต่ออะไรบ้าง แถวๆนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันมีเชื้อโรคอยู่หรือเปล่า นะ อันแรกโรคแรกก็คือโรคเชื้อโรคที่ดื้อยา ได้อันนั้นกลับมา โดยเฉพาะคนที่มีภูมิต้านทานต่ำๆ คนที่เป็นมะทั้งหลาย คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้ว แล้วไปโรงพยาบาลแล้วไปได้สิ่งเหล่านี้กลับมาหนักกว่าเดิมนะครับ อันตราย โรคที่สองคือโรคผีเกาะ สำหรับผมเองแล้วผมเชื่อว่าผีมันมีจริง สิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่าบอกไม่มีมันมี นะครับ แล้วโรงพยาบาลคนตายทุกวันทุกวันทุกวันมีผีไหมล่ะครับ บางทีวิญญาณก็อยู่ในนั้นแหละครับ แล้วก็ไปไหนไม่ได้ มันก็รอ คนไหนที่มีบารมีมามีแสงมาเขาเกาะ เพราะฉะนั้นหลายคนไปโรงพยาบาล กลับจากโรงพยาบาลป่วยทันที มีนะครับ ป่วยยังไงครับ ปวดหัวไหล่ทันที ออกจากโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลยังปกติ เพราะมา เอ้ย ทำไมปวดหัวไหล่ ทำไมปวดต้นคอ ทำไมปวดเอว ทำไมปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่าแบบแทบเดินไม่ได้เลย ขาเดินเข้าโรงพยาบาล ปกติขาเดินออก อ้าว มันปวด แล้วไปหาหมอ หมอก็บอกเป็นโรค เนี่ย ข้ออักเสบ เฉียบพลัน มันจะเฉียบพลันอะไรขนาดนั้น ตอนเข้าโรงพยาบาลไม่เป็นไร แต่ออกมามันเจ็บ มันจะมีอะไรที่เฉียบพลันในขนาดนี้ ผีเกาะ ผมไม่ได้พูดให้ท่านเชื่อนะ พูดให้ท่านพิจารณา เคยเป็นแบบนี้ไหม นั้นถ้าเบื่อไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าไปโรงพยาบาล ไม่ใช่ที่ที่น่าไป สิ่งที่น่าไปคืออะไร สวนสาธารณะ ต้นไม้ไปอาบป่า ไปเดินตากแดด ตอนเช้าๆ นะ เจ็ดโมงเช้า ถึงเก้าโมงเช้า นั่นแหละอาหาร ที่ดีมากสำหรับร่างกายของเรา นะ อาหารที่แปรรูปไม่ควรจะทาน นะยายิ่งไม่ควรจะทานอย่างยิ่ง เพราะยาร่างกายไม่ต้องการยา ร่างกายต้องการธรรมชาติ ต้องการเยียวยา ใครมีโอกาสไปเที่ยวชายทะเล ให้ให้ใจอากาศโอโซนชายทะเลดีครับ เดินเล่นชายหาดนะบนทราย ดีไหมดีครับ มันปรับสมดุลของร่างกาย อาบน้ำทะเลดีไหมดีครับ เพราะน้ำทะเลมันช่วยขจัดบางสิ่งบางอย่างออกไปจากร่างกายนี้ได้ ไปให้ถูกที่แล้วท่านจะปลอดภัย